นะ ตัวลูกว่าจะได้
อ๋อ
โอ้ย
เอาเลยค่ะ ตัวลูกว่าจังไหน จึงลอยมากินเหล้าทุกวัน ในยามเรานั่งรวมกันพ่อบอกลูกทางบ้านจังไหน เอาว่าแม่ฟังหน้าแม่บอ
เดี๋ยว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 เปล่า
ฮะ
โอ้สุดยอด ตอนเขาลองตัวแม่มันจะได้สูงขึ้นมาตีเส้นมาดีเป็นดนตรีก่อน
เจ้าเจ้าก็ต้องหูเด้ ระแวงตัวแฟนกับตัวลูกตัวลูกมันยิ่งกว่าเข้าใจบ่
ตัวลูกว่าจังไหน จึงลอยมากินเหล้าทุกวัน ในยาม
พอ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 แล้วพอ
ในยามเรานั่งรวมกันพ่อบอกลูกทั้งบ้านจังไหน เอาพ่อแม่บังหน้าแม่บอ จะเอาย่าลูกบังใจ
นี่แหละ
นะ
อันเอาพ่อแม่บางนานี่แย่เกลืออยู่แต่ว่าเอาย่าลูกบางนาแย่ก็เชื่อว่าย่าลูกไปเอาผู้ชายหมู
เด็ก สร้างไปข้ามสีเบา
ลูกเจ้าแม่ค่ะ
งานรุ่นบนตลอดเราเพ่นี่
เป็นยัง
มันล่ามตามไปแย่แล้ว
พ่อจะให้หนูร้องเพลงอะไรอ่ะ
แม่ ไม่ลองแล้วลูก มันอยู่ที่เรา
ตัวแฟนมาจากไหน จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบังหน้าแม่นบอ หรือเอาอย่างน้อบางใจ หากบอรู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ ตัวแฟนมาจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบางหน้าแม่นบอ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ ขอบคุณค่ะ
โอ้สดสดอีหละ
ค่ะ
อีกเพลงหนึ่งได้อลูก
เพลงอะไรครับพ่อ
ตัวลูก ฮะ ตัวลูกว่าจังได
อ๋อ
โอ้ย
เห็นกันหรือยังครับกับคลิปที่แอดให้ดูกันนะกับคลิปพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับ งานของเขาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะกับตารางที่เคยให้ดูก่อนหน้านี้นะครับพ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ยเป็น บุคคลสาธารณะนะครับเป็นศิลปินที่กำลังมาแรงตอนนี้เป็นหมอลำที่ฮอต ฮิตติดลมบนก็ว่าได้นะครับเราไม่เอาวงเสียงวิหคไปแข่งขันกับใครนะแต่เรารักในองค์กรเสียงวิหค รักในความเป็นพ่อจ๋าลูกจ๋าและพ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ยเขาก็มีความเป็นธรรมชาติตรงเนี้ยไปชนะใจพ่อยกแม่ยกนะครับเขาก็ชอบพอชอบก็มาติดตามก็มาติดขอบหน้าเวทีนะครับจะไกลจะใกล้ขนาดไหนก็ไปรับชมกันเสียงวิหคนะครับคนที่อยู่ไกลต่างจังหวัดเขาก็มาดูเพราะว่าเขาก็รัก พ่อจ๋าลูกจ๋านะเขาติดตามทางโซเชียลมีเดีย ติดตามทางสื่อต่างๆนะเขาก็จะเห็นสมัยนี้คือดูตามสื่อเล่นโทรศัพท์นะครับเขาก็เห็นละโอเคอยากไปเว้ยวันนี้มีงานที่ไหนวันนี้มีสื่ออะไรมาแนะนำบ้างวันนี้มีใคร ทำข่าวเกี่ยวกับนกพงศกรกับน้องอายบ้างเขาก็ตามสื่อเหล่านี้ไปนะครับอัปเดตทุกวันพออัปเดตทุกวันหลังเวทีนะครับก็จะไปถ่ายรูปกับแฟนคลับแฟนคลับก็เข้าไปถ่ายรูปได้ พูดคุยสารทุกข์สุขดิบได้นะครับกับพ่อจ๋าลูกจ๋าหรือศิลปินคนอื่นๆได้หมดครับไม่หยิ่งเลยการันตีนะบอกเลยนะครับ แล้วก็ ทุกๆวันนะครับก็จะมีการกล่าวขอบคุณ ผู้จัดงานแล้วก็ขอบคุณมิตรแฟนเพลงพวงมาลัยน้ำใจในทุกๆครั้งนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆของหมอลำที่เราจะมาหยิบยกให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่ตรงนี้ในทุกๆวันแบบไม่มีขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดนะครับในการทำงานแล้วก็ กระแสของพ่อจ๋าลูกจ๋าก็คือฮอตเหมือนเดิมเช่นเคยไม่มีตกหล่นนะครับมีแต่ดังๆเปรี้ยงๆขึ้นไปนะไปดูคลิปต่อไปกันอีกครับ
หัวใจมันดีหัวเองก็เป็นแค่ตัวของเรา แค่ วันคืนเฝ้ามอง จะรักเพียงใด ไม่อาจมอง เข้ามาชื่อ เพราะมีคนดูแล คอยเป็นแม่ ฉันมันบ้านน้อง ไปก่อนยามว่าไม่ เคย เลือน หายหน้าไปเป็นเดือนไม่เหมือนเรื่อง เดือน มันแสนเก่า แสนเศร้า และเงาหลอนต่างเดินเรามาอยู่ฟ้า ทั้งเดือดต้องฟัง บ้านยังนั้นบ่ยอมไปมาหาไอ้บ่หวยน้ำ